สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ถ้าพูดถึงเรื่องรอยแผลเป็นเชื่อได้ว่าคงไม่มีใครนะครับที่อยากจะมีติดตัวไว้บนตามเรือนร่างไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับและแม้ว่าพัฒนาทางการแพทย์จะพัฒนาไปมากแล้วก็ตามนะครับก็ยังไม่มีวิธีการรักษาใดที่จะสามารถทำให้แผลเป็นเหล่านั้นกลับมาเหมือนผิวหนังปกติได้ 100% นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนอกจากการรักษาทางการแพทย์ตามปกติแล้วยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะมาช่วยในการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของรอยแผลเป็นนั่นก็คือการสักสีเนื้อเพื่อลบรอยแผลเป็นนะครับ แหมพูดมาขนาดนี้เชื่อได้ว่าทุกคนคงจะสนใจและอยากติดตามกันมากแล้วนะครับวันนี้ในช่วงคุยกับหมอเราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสิมาวณิชภักดีเดชาจากภาควิชาตจวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่จะมาพูดคุยและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสักสีเนื้อลบรอยแผลเป็นว่าจะช่วยสามารถรักษารอยแผลเป็นเหล่านี้ได้มากน้อยขนาดไหนและการรักษาด้วยการสักสีเนื้อนี้จะมีอันตรายหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องจ๊อบ
หลังจากที่เราคุยกันไปเมื่อครั้งก่อนเกี่ยวกับเรื่องการลบรอยสักด้วยเลเซอร์ก็เลยมีคนสอบถามเข้ามาอีกว่าได้ยินว่าคุณหมอผิวหนังก็สามารถทำการสักได้อันนี้จริงหรือเปล่าครับ
จริงค่ะคือจริงๆอย่างนี้ค่ะ โดยทั่วไปเราจะคุ้นเคยกับการสักเพื่อความสวยงามเป็นหลักใช่ไหมคะอย่างเช่นผู้หญิงก็จะมีสักคิ้วสักปากสักบางคนไปสักเขาเรียกว่าสักแทนอายไลเนอร์นะคะหรือบางทีถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงบางท่านก็ไปสักเพื่อความสวยงามตามลำตัวอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าการสักก็เป็นวิธีการรักษาได้เราเรียกมันว่าการสักเพื่อการรักษา
ใช่ครับใช่ เออใช่ครับ แล้วอย่างนี้การสักเพื่อการรักษาที่คุณหมอให้การดูแลอยู่เนี่ยมันคืออะไรครับแล้วมันเหมาะกับคนกลุ่มไหนบ้างที่จะมารักษาครับ
ค่ะจริงๆแล้วการสักเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนสีหรือการใส่เม็ดสีลงไปในผิวหนังปกติถูกไหมคะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยในทางผิวหนังเนี่ยจะมีการเขาเรียกมีโรคผิวหนังที่ใช้การสักช่วยได้บางอัน อันแรกที่เห็นชัดๆนะคะก็คือสำหรับคนที่ผมบางผมร่วงเราจะมีการเอาสมมุติว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการสัก micropigmentation ก็คือเป็นเครื่องสักลักษณะเป็นลายเส้นเส้นเล็กๆสักลงไปบนหนังศีรษะเพื่อให้ทำเหมือนกับว่า ผมขึ้นเยอะขึ้นหนังศีรษะดูเข้มขึ้นอันนี้จะเป็นเรื่องเพื่อความสวยงามถ้าน้องจ๊อบสังเกตดูจริงๆแล้วว่าในคนผมบางบางครั้งเราก็มีการใช้ฝุ่นผงบางอย่างโรยลงไปบนหนังศีรษะเพื่อทำให้ผมดูหนาขึ้น
อ่าฮะ ดูหนาขึ้นผิวดูเข้มขึ้นดูไม่ดูเหมือนคนไม่ใช่คนผมบาง
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นคือเหมือนกับเห็นหนังศีรษะว่างๆน้อยลงเพราะฉะนั้นกลไกก็เป็นแบบเดียวกันก็คือทำให้พื้นของหนังศีรษะหรือบางทีขอบลายหรือว่า
<laughs> ครับ
hairline เนี่ยดูเรียกว่าดูเข้มขึ้นก็หลอกตามเหมือนกับว่ามีผมขึ้นอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งที่เราใช้กันประจำนะคะ
อืม อันนี้เป็นสีอะไรครับถามเพิ่มเติม
ก็ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ก็จะแล้วแต่สีผมของคนไข้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
อ๋อสามารถปรับสีได้ด้วยให้เข้ากับสีของคนไข้
ใช่บางทีก็จะเป็นสีแบบเรียกว่าบางทีก็สีเข้มหน่อยหรือบางทีก็จะเป็นสีออกน้ำตาลอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้น้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนไทยนะคะอันที่สองที่เราทำกันบ่อยๆก็คือในโรคที่มีสีผิวหนังที่ผิดปกติยกตัวอย่างเช่นกลุ่มคนที่เป็นด่างขาวอย่างเงี้ยหรือเป็นรอยแผลเป็นบางอย่างที่มันทำให้สีผิวมันจางลงนะคะหรือบางทีก็มีการสักในรอยแตกลายที่เห็นเป็นริ้วๆสีซีดๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการเอาเขาเรียกว่าการสักสีเนื้อมาสักลงไปเพื่อทำให้มันกลมกลืนไปกับผิวหนังโดยรอบๆนะคะ
อืม อืม
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการสักสีเนื้อเนี่ยอาจจะมีประเด็นบางอย่างก็คือว่าเวลาเราจะสักสีเนี่ยเราก็ต้องเลือกใช่ไหมคะว่าโอ้โหต้องผสมจนกว่าจะได้สีตรงกันกับผิวของคนไข้จริงๆแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สีผิวคนไข้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นไปโดนแดดมาหรือบางช่วงทาครีมกันแดดแล้วขาวขึ้นไอ้รอยสักนั้นสีมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็จะยากกว่าการเลือกใช้สีสำหรับการสักเส้นผมนิดนึงค่ะ
อืมอย่างนี้เรียกว่าสักสีเนื้อเนี่ยเข้ามาตอบโจทย์แก้ไขปัญหาได้บางอย่างก็คืออย่างเช่นถ้าผิวเราดูด่างขาวคือผิวอ่อนเราก็มาใช้สักเพื่อให้ผิวเราเนียนเสมือนรอบๆแต่ถ้าเกิด
ใช่ค่ะ คือเห็นยากขึ้น
เราเป็นผิวแล้วถ้าเกิดเราเป็นแผลเป็นแบบผิวมันสีเข้มขึ้นเราสามารถสักให้ดูผิวเราเนียนเท่ากับผิวข้างๆได้ไหมครับ
อันนี้ยากเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราสักไปเนี่ยมันไม่ได้สามารถทำให้ผิวสีเข้มๆมันอ่อนลงไปได้ยกเว้นว่าเราต้องใช้เม็ดสีที่มันเข้มข้นมากซึ่งบางทีเราก็ไม่ค่อยแนะนำ
อันนี้ยาก อ๋อไม่ค่อยแนะนำแต่สรุปแล้วก็คือเวลาคนมาหาคุณหมอก็คือถ้าเกิดสมมติเขาตัดสินใจจะมาสักสีเนื้อแล้วคุณหมอก็ต้องมีการผสมสีให้ได้กับ สีของเขาด้วย ยากยากไหมอาจารย์
ใช่ค่ะซึ่ง ยากมากซึ่งเอาเข้าจริงๆนะคะน้องจ๊อบทางหมอผิวหนังเราก็ไม่ค่อยทำแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการสักสีเนื้อเพื่อรักษารอยแผลเป็นอยู่แล้วด้วยเหตุผลว่าเรามีเครื่องมืออื่นๆมากมายเลยค่ะที่มันสามารถทำการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยกว่าบางครั้งนี่อย่างเช่นการทำเลเซอร์แล้วมันก็ไม่ไปทำให้เกิดปัญหาการเปลี่ยนสีของทั้งสีรอยสักหรือว่าสีผิวของคนไข้เพราะอย่างตัวสีรอยสักเองอะค่ะน้องจ๊อบถ้าเราสังเกตดูนะทิ้งไว้ในร่างกายสักพักอะจริงๆสีมันเปลี่ยนได้
อืม อืม
อย่างเวลาเราสักสีเข้มๆสมมตินะคะสีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยบางทีพอทิ้งไว้นานๆมันอาจจะเปลี่ยนสีเม็ดสีมันเกิดการเปลี่ยนแปลงใต้ผิวมันก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดงออกเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยสีเนื้อก็เหมือนกันบางทีมันก็เกิดการเปลี่ยนแล้วทำให้ shading ของสีอ่ะมันเขาเรียกว่ามันเข้มขึ้นบางทีมันทำให้ไอ้รอยที่เราสักไว้มองเห็นชัดขึ้นด้วยซ้ำไป ดังนั้นเนี่ยพี่ก็อยากจะแนะนำวิธีการรักษาแผลเป็นพวกนี้ด้วยวิธีอื่นนอกเหนือจากการลบรอยสักค่ะ
อืม อ๋อก็คือมีวิธีอื่นอีกในการเรื่องแก้ไขปัญหาเรื่องรอยแผลเป็นเหล่านี้
ถูกต้องแถมนะคะพวกนี้เวลาที่เกิดการเปลี่ยนของสีของที่เราสักลงไปที่เป็นสักสีเนื้อแล้วอะเวลาเราจะมาลบรอยสักด้วยเลเซอร์บางทีอะสีเนื้อมันจะเปลี่ยนก่อนเป็นสีเข้มขึ้นทำให้คนไข้อะยิ่งดูไม่สวยขึ้นไปใหญ่ระหว่างนั้นดังนั้นเนี่ยจริงๆถึงแม้ว่ามันมีวิธีการรักษาแบบนี้ที่ทำได้เราก็ไม่ได้แนะนำกับคนไข้เสมอไปค่ะ
อืม อ๋อก็คือมันเป็นข้อจำกัดของการสักสีเนื้อนะครับว่าตอนสักระยะต้นก็อาจจะสีดูเข้มขึ้นพอเวลาผ่านไปปุ๊บสีอาจจะเพี้ยนได้
ค่ะ ถูกต้องหรือแม้แต่สีผิวเราก็เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะน้องจ๊อบแถมเวลาลบมันก็ยังลบยากกว่าแล้วก็หลังจากลบแล้วไอ้ตัวเม็ดสีเนื้อมันก็เปลี่ยนเป็นสีออกน้ำตาลดำๆก็มีซึ่งคนไข้ก็จะรู้สึกเรียกว่าทนทุกข์ทรมานอะเวลาจะลบก็เห็นโอ้ตายแล้วเปลี่ยนเป็นสีดำๆกว่าจะลบจางอีกก็จะทำให้คนไข้รู้สึกหมดกำลังใจไปค่ะ
อืม โอ้ยดูทรมานจังเลยคุณหมอหนูสักก่อนสักสักแล้วก็มีสีเพี้ยนไม่ถูกใจบ้างสักเสร็จปุ๊บอยากจะลบก็เป็นปัญหายุ่งยากตามมาอีกอืม
<laughs> ถูกต้องค่ะ ใช่ดังนั้นตอนนี้จริงๆแล้วการสักรักษาที่ยังมีอยู่แล้วยังเป็นที่พอจะนิยมกันก็คือการสักบนเส้นผมนี่แหละค่ะบนหนังศีรษะเพื่อทำให้ดูเหมือนผมหนาขึ้นอันนี้เพราะว่าปัญหาตามมาทีหลังมันน้อยกว่าการสักสีเนื้อเพื่อลบรอยแผลเป็น
อ๋อโอเคครับแหมพอฟังแล้วรู้สึกว่ามันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสียเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดใครคิดตัดสินใจอยากจะไปทำนี่ก็ควรจะไปปรึกษาคุณหมอก่อนเนาะ
ใช่
เพื่อให้ได้เป็นข้อมูลที่ครบถ้วนทั้งข้อดีข้อเสียและมาประกอบการตัดสินใจนะครับ
ใช่แล้วค่ะน้องจ๊อบ
และอีกอันหนึงที่คนจะถามเลยที่สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการสักสีเนื้อหรือสักสีต่างๆตรงเนี้ยถ้าเกิดมาสักโดยคุณหมอสีที่ใช้ในการสักเนี่ยมันเหมือนกับร้านทั่วๆไปไหมหรือว่ามันเป็นสีที่พิเศษสำหรับการมาสักครับ
คืออย่างนี้ค่ะจริงๆอ่ะไม่ว่าเราจะไปสักที่ไหนก็ตามอ่ะเราก็ต้องเลือกสีที่มันปลอดภัยถูกไหมคะถึงแม้เราจะสักเพื่อความสวยงามหรือสักเพื่อการรักษา
ใช่ครับ
ในสีบางอันที่ไม่ได้คุณภาพมันจะมีโลหะหนักค่ะน้องจ๊อบทำให้มันเวลามันเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยมันเกิดการสะสมแล้วก็เป็นพิษกับร่างกายได้นะคะแต่ส่วนใหญ่อย่างสีที่เราใช้เพื่อการแพทย์กันเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นสีที่เป็น medical grade คือเป็นสีที่เรียกว่าปลอดภัยนะคะสามารถที่จะใช้สักได้โดยที่ไม่เกิดปฏิกิริยาให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดปฏิกิริยาต่อต้านหรือมั่นใจว่าสีตัวนี้ปลอดเชื้อไม่ใช่ว่าสักเสร็จแล้วเกิดการติดเชื้อข้างในนะคะอันที่สองคือเครื่องมือที่ใช้ในการสักค่ะเราต้องคิดอย่างนี้ด้วยว่าไม่ว่าเราจะไปร้านสักก็ตามหรือมาสักกับแพทย์เนี่ย
อืม
เครื่องมือต้องเป็นเครื่องมือระดับที่สะอาดแล้วก็ผ่านอย. เครื่องมือบางอันนะคะน้องจ๊อบบางทีคนสักไม่เปลี่ยนเข็มอย่างเงี้ยมันก็เกิดการติดเชื้อระหว่างคนสู่คนหรือการสักบางอย่างอ่ะที่ต้องใช้แรงในการดูดสี
อืม
นึกออกไหมคะเวลาสักเนี่ยสมมติเราจิ้มลงไปเสร็จระบบบางอันที่ไม่ดีมันจะมีการดูดเลือดของคนไข้กลับขึ้นมาด้วยให้อยู่ในตัวหัวเข็มถึงแม้เราเปลี่ยนเข็มเลือดของคนไข้คนเก่าก็จะยังอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยเครื่องมือที่ใช้ในการสักเนี่ยเขาเรียกว่าจะต้องเป็น negative pressure คือไม่ให้มีการไหลของเลือดของคนไข้ย้อนกลับเข้ามาอยู่ในตัวเข็มซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการลดการติดเชื้อระหว่างบุคคลแล้วก็เขาเรียกว่าเพื่อความปลอดภัยของคนที่มาสักค่ะ
อืม ถือว่าขั้นตอนดูรายละเอียดเยอะเลยนะครับการจะสักครั้งหนึ่งเราต้องพิจารณาอีกว่าเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับรู้ว่าทุกท่านเนี่ยไม่ว่าจะสักด้วยวิธีใดก็ตามสักเพื่อความสวยงามหรือสักเพื่อการรักษานะครับควรจะต้องคำนึงด้วยเพราะว่าเรามีความรู้เพียงพอไหมว่าก่อนสักเราต้องรู้อย่างไรหลังสักเป็นยังไงและถ้าเกิดเราจะลบรอยสักเราต้องเตรียมใจและมีความรู้ไว้แก้ไขตรงนี้อย่างไรบ้างนะครับอีกที่สำคัญก็คือเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสิมาวณิชภักดีเดชานะครับจากภาควิชาตจวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับมหาวิทยาลัยมหิดลที่มาให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการสักเพื่อการรักษานะครับเป็นการเปิดโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์
ยินดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องกันไปไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้กันครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่ผมจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามผ่านช่องทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
คุณพ่อเป็นโรคตับแข็งและมีอาการกระดูกทับเส้นด้วย ไม่ทราบว่าจะผ่าตัดกระดูกทับเส้นได้ไหม แล้วที่โรงพยาบาลศิริราชมีผ่าตัดแบบส่องกล้องไหมคะ
โรคตับแข็งมีความเสี่ยงในเรื่องเลือดหยุดยาก ซึ่งขึ้นกับความรุนแรงของตัวโรค หมอที่ดูแลโรคตับแข็งน่าจะประเมินความเสี่ยงเรื่องนี้ก่อนวางแผนการผ่าตัด การผ่าตัดกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทมีหลายแบบ บางรายอาจมีความจำเป็นต้องใส่โลหะดามกระดูก การผ่าตัดสามารถทำผ่าตัดแบบแผลเล็กได้ โดยใช้กล้องช่วยขยายเพื่อให้ผ่าตัดได้แม่นยำมากขึ้น ที่ศิริราชมีทั้งการใช้กล้องไมโครสโคปและเอนโดสโคป รวมถึงการใส่โลหะดามผ่านการเจาะแผลเล็ก การเลือกวิธีการผ่าตัด ขึ้นกับพยาธิสภาพและอาการของผู้ป่วย โดยแพทย์จะเลือกวิธีที่ทำให้ผู้ป่วยหายได้โดยปลอดภัยที่สุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดค่ะ
ขอปรึกษาเกี่ยวกับพันธุกรรมของโรคหูหนวกค่ะ ในกรณีของครอบครัวฝ่ายหญิงที่มีน้องสาวหูหนวกตั้งแต่แรกเกิด และพี่สาวที่เพิ่งหูหนวกในช่วงวัย 17 ปีจนถึงปัจจุบัน พี่สาวมีความประสงค์ที่จะวางแผนแต่งงานและมีบุตร ฝ่ายชายนั้นไม่มีความผิดปกติใดๆ จึงอยากทราบว่าความเสี่ยงที่บุตรนั้นจะมีโอกาสเป็นโรคหูหนวกกี่เปอร์เซ็นต์ และสามารถตรวจสอบความเสี่ยงนั้นได้ด้วยเทคนิคทางการแพทย์อย่างไรคะ
หูหนวกหรือหูไม่ได้ยินมีหลายสาเหตุ ควรพาผู้ป่วยในครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องหู มาพบแพทย์หูคอจมูกเพื่อหาสาเหตุ จะได้คำตอบได้ว่าสาเหตุดังกล่าวมีโอกาสที่จะถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้หรือไม่ ถ้าได้จะส่งผลมากหรือน้อยเพียงใดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสตนาสิกลาลิงส์วิทยาค่ะ
อายุ 20 ปีค่ะ ถ้าสมมติใส่คอนแทคเลนส์แล้วตาแห้ง การที่เราใช้น้ำตาเทียมที่มีโพลิเมอร์เป็นองค์ประกอบ มันจะไปเคลือบชั้นคอนแทคเลนส์อีกทีไหมคะ
ขึ้นกับความหนืดของน้ำตาเทียมค่ะ ถ้ามีความหนืดมาก น้ำตาเทียมที่หยอดไปจะไปเคลือบที่คอนแทคเลนส์อาจทำให้รู้สึกมัวสักระยะหนึ่งหลังหยอดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
กินยารักษาโรคไบโพล่าทำให้ปัสสาวะสีม่วงไหมครับ ยาเสพติดทุกชนิดไม่ยุ่ง สุราไม่ดื่ม บุหรี่ไม่สูบครับ ยาที่ใช้ ริสเพริโดน เดพาคิน โซเดียม วาลโปรเอต ไดอาซิแปม
การตรวจปัสสาวะม่วง เกิดจากการตรวจพบสารซึ่งเป็นส่วนประกอบของแอมเฟตามีน นอกจากนั้นยังมีการตรวจพบได้อีกในยาลดน้ำมูกที่ชื่อโพซูโดเฟดีน หรือยาลดความอ้วนบางชนิด ส่วนยารักษาโรคไบโพล่า ริสเพริโดน เดพาคิน โซเดียมวาลโปรเอต ไดอาซีแปม ไม่ทำให้ปัสสาวะเป็นสีม่วงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ผมเคยไปรักษารากฟันมาได้ประมาณ 10 ปีแล้ว ปัจจุบันฟันกรามซี่นั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ ไปให้หมอฟันดูเขาบอกว่าฟันตาย อยากทราบว่ามันจะหลุดออกจากเหงือกหรือเปล่าครับ หรือแค่เปลี่ยนเป็นสีดำ ผมไม่อยากให้หลุด เพราะซี่นี้มีประโยชน์ในการเคี้ยวอาหารมาก หากหายไปคงมีปัญหาแน่นอนครับ ปัจจุบันมีอาการปวดเหงือกตรงซี่นี้นิดหน่อย บางทีก็ไม่เป็น บางทีก็ปวดเป็นๆหายๆ เขาเอาเหล็กเคาะไปบนฟันหลายๆซี่แล้วถามว่าปวดไหม แต่ก็ไม่ปวด ไปเอ็กซเรย์ดูหมอก็บอกว่ารากฟันไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่ผุ เขาก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นอะไร หรือเป็นอาการที่เหงือกเริ่มปฏิเสธที่จะยึดฟันซี่นี้แล้วครับ
ฟันที่รักษารากฟันแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีดำเป็นเรื่องปกติค่ะ เคาะไม่เจ็บ เอ็กซเรย์ปกติ แสดงว่าเรียบร้อยดีค่ะ ควรต้องทำครอบฟัน เนื่องจากฟันที่รักษารากแล้วเปราะแตกหักง่าย หากรับแรงบดเคี้ยวมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็สามารถส่งมาได้ที่ www.sirirajonline.net ผมและทีมงานจะไปหาคำตอบมาจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาจากโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ